นี่ห้วยหยีถ้าอย่างนั้นนายลองดูนี่สิ ในวันที่อุโมงค์กำลังจะถล่มฉันได้ถ่ายรูปนี้ไว้ แต่พอลองเอาสองรูปนี้มาเทียบกันแล้ว นายเห็นความแตกต่างของมันหรือเปล่านะ เนอะนี่มันไม่ใช่ยันแห่งการโชคร้ายแต่เป็นยันสั่งตายนี่นะ ว่าแต่ว่าแล้วจะเป็นใคร ถ้าหากไม่ใช่คนที่ชื่อจางนั่น อาจจะเป็นศัตรูของคุณลุงคนนั้นอีกคน ก็ได้นะ นี่พี่สามว่าแต่ว่าคุณลุงคนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง ทางโรงพยาบาลแจ้งมาแล้วว่า ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยดีนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ก็รอจนกว่าจะถึงเวลาแล้วก็ไปถามเขาแค่นี้เราก็จะได้รู้แล้ว นี่ห้วยหยียังไงก็กลับไปทำงานของนายก่อนเถอะ ได้เลยสิพี่ พี่สามคะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รอ เจ็บจังเลย เจ็บตรงไหนอย่างนั้นเหรอ นี่หวานหวานเขาของเธอได้รับบาดเจ็บใช่หรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อครู่นี้เพิ่งตกจากเก้าอี้ก็ได้นะ นั่งตรงนี้อย่าเพิ่งขยับนะ เดี๋ยวพี่จะหาสำลีมาฆ่าเชื้อ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาให้นะ ขอโทษจริงๆเลยนะหวานหวาน ที่พี่ไม่ได้สังเกตเธอเลยนะ พี่สาม พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนี่นะทำไมต้องขอโทษหวานหวานด้วยล่ะ ตอนนี้หวานหวานนะกลายเป็นเด็กที่อายุเยอะขึ้นแล้วนะ ต่อไปไม่จำเป็นจะต้องมาปลอบโยนกันแบบนี้หรอก พี่สาม ถ้าหากว่าพี่เลิกงานแล้วพวกเราก็จะได้ไปกินข้าวกันใช่หรือเปล่าล่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะไปแล้วเหรอเนอะ วันนี้พี่สามพาเธอเพื่อให้มารู้จักกับเพื่อนของพี่คนนึงนะ เพื่อนของพี่สามเหรอ ในร้านอาหาร อยากได้ปีกไก่ตุ๋นมะเขือ ยาวแล้วก็ใส่ซอสด้วยนะ เอาตีนไก่แล้วก็เอากุ้งเผา เอาอะไรดีเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็เอาทั้งหมดในหน้านี้เลยได้มะ ของพวกนี้น่าจะพอให้กับพวกเราได้กินจนอิ่มแล้วล่ะนะ พี่สาม คนที่มาในวันนี้ก็คือคนที่พี่พูดถึงว่าเขาจะมาทำงานที่เมืองหลวงใช่หรือเปล่าล่ะ มาแล้วล่ะ มานั่งตรงนี้เถอะเนอะทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นๆแปลกๆจังเลยฮะ หวานหวาน นี่มัน นี่พวกเธอรู้จักกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย